การเมืองไทยกับการยุบพรรคการเมือง เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศที่เรียกตัวเองว่าประเทศประชาธิปไตย พรรคการเมืองต้องเกิดง่าย เกิดง่ายเพราะพี่น้องประชาชนที่เห็นตรงกันในทางการเมืองก็มารวมตัวกันเป็นพรรคการเมือง พัฒนาเป็นสถาบันการเมืองของประชาชน ไม่ใช่ระบบราชการ ในเมื่อเกิดง่าย ต้องตายยากครับ ต้องตายยาก การสิ้นสุดพรรคการเมืองต้องตายยาก ข่าวปรากฏว่ากกต.รับเรื่องที่จะสอบสวนพรรคเพื่อไทยจะนำไปสู่การยุบพรรคเพื่อไทย กรณีดอกเตอร์ทักษิณครอบงำหกพรรคการเมืองว่าอย่างนั้นครับ ผมจึงเห็นว่าถ้าประชาธิปไตยวนเวียนอยู่กับการยุบพรรคที่มีนักร้องมากมาย ร้อง ร้องไม่รู้ร้องเรื่องอะไร พอเจอปัญหาปั๊บทางกกต.ก็รับลูก เพื่อจะนำไปสู่การสอบสวน ผมคิดว่าชีวิตนี้วนเวียนอยู่กับการยุบพรรคครับ ตั้งแต่ไทยรักไทยถูกตัดสิทธิ์ในทางการเมืองห้าปี ต่อมาก็ตั้งเป็นพรรคพลังประชาชนก็ถูกยุบอีก มาเพื่อไทยก็จะจองล้างจองผลาญตามยุบครับพรรคไทยรักษาชาติพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่ ล้วนเป็นเหยื่อในทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันไม่ควรมีเลย วันนี้ผมจึงพูดตรงไปตรงมาครับอย่าโกรธกัน ถ้าบ้านเมืองยังมีคนดึงแข้งดึงขาการพัฒนาประชาธิปไตยพัฒนาชาติบ้านเมืองไปไม่ถึงที่สุดอย่างแน่นอน แต่กับผมเองก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไร เพราะพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีใครครอบงำครับ คนที่ครอบงำพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคเพื่อไทย คือพี่น้องประชาชน ไปรับปากไปพูดจาปราศัยไว้อย่างไร เมื่อเป็นรัฐบาลก็นำคำปราศัยนั้นมาเป็นแนวนโยบาย ในการกำหนดเป็นนโยบายของรัฐบาล ดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเป็นตัวอย่างครับ ก็มอบเงินจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้คนที่เปราะบาง และผู้พิการไป สิบสี่จุดห้า ล้านคน และคนอื่นๆ สิบหก ปีขึ้นไปจะต้องได้รับทุกคนอย่างนี้เป็นต้นครับ นโยบายปากท้อง การแก้ปัญหาเรื่องสินค้าการเกษตรตกต่ำเหล่านี้ ปัญหาเรื่องการเมืองเรื่องแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ว่าไปตามนโยบายที่พูดจาไว้ ไม่มีใครครอบงำครับ ท่านทักษิณชินวัตรไม่ได้ครอบงำพรรคเพื่อไทย เพราะพรรคเพื่อไทยมีกรรมการบริหาร มีสมาชิกพรรค ส่วนการปรึกษาหารือใครต่อใครในระบอบประชาธิปไตยเป็นเรื่องธรรมดาครับ พรรคการเมืองต้องพูดคุยกับทุกคน ใครมาก็พูด ใครไม่มาก็ไปพูดกับเขา เพื่อให้ ตกผลึกในทางความคิดเห็นในเรื่องใดๆไม่มีใครครอบงำใครครับผมยืนยันว่าคนที่ครอบงำพรรคเพื่อไทยคือประชาชนครับถ้าเราไม่ทำตามคำพูดที่เราไปหาเสียงไว้นั่นแหละถึงจุดจบจุดสิ้นสุดของพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคเพื่อไทยแต่พรรคเพื่อไทยยืนยันว่าเราเดินตามแนวนโยบายที่ปราศัยหาเสียงไว้ประชาชนเท่านั้นจะชี้ทิศชี้ทางประชาชนเป็นศูนย์กลางครับประชาชนครอบงำพรรคเพื่อไทยเพื่อให้พรรคประชาธิปไตยพรรคพรรคการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยที่ชื่อว่าพรรคเพื่อไทยดำรงคงอยู่นำพาชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญต่อไปอย่าให้เขาปรามาสว่าประเทศไทยไม่มีงานทำหรือไงยุบพรรคเป็นอาชีพหรือยังไงประชาชนเลือกมาเป็นไม่รู้กี่สิบล้านแต่คนไม่กี่คนมายุบพรรคเขาหน้าอับอายขายหน้าประชาคมโลกครับ